เออร้องดังหน่อย ฟังทำนองดนตรีด้วย
เอาแมสออกเลยก็ได้ลูกมันร้อนจะได้หายใจสะดวกเอาแมสออกเนอะเอาแมสลงเอาแมสลง เอาแมสลงจะได้หายใจสะดวก เอาแมสลงจะได้หายใจสะดวก
ดูเคารพธงชาติเนาะอืม
ลำดับต่อไป เป็นพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา นักเรียน ฝายน้ำล้นเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญประธานในพิธีเอาใช่ ขอเชิญประธานจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน เชิญครับ
เต๋า
ขอเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวรายงานเปิดการแข่งขันครับ
สูง กระผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ฝายน้ำล้นเกม คณะครูและนักเรียน
ฟังฟังฟัง
และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักกีฬาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในวันนี้ โรงเรียนบ้านสายโทหนึ่งได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในเป็นประจำทุกๆปี ประกอบด้วยคณะสองสีคือสีเหลืองและสีน้ำเงิน แต่ในปีนี้ ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่างสองโรงเรียน คือโรงเรียนบ้านสายโทหนึ่ง และโรงเรียนบ้านโคกระเหย เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ และเพื่อส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการแข่งขันกีฬา ห้า ชนิดกีฬา ด้วยกันคือเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ประกอบพิธีเปิดการจัดการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ฝายนั้นน้ำล้นเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา
เงียบ
และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ เป็นการ จัดการแข่งขันกีฬาของ สองสถาบัน นะครับคือโรงเรียนบ้านสายโพนหนึ่งและโรงเรียนบ้านโคกระเหอ แล้วก็ ที่จริงวัน